สวัสดีครับผม พ่อใหญ่กีครับ จากช่องพ่อใหญ่กี konpataiban ครับวันนี้สีส่วนพี่น้อง มาเฮ็ด หมกหนูนะครับได้หนูถืกบ่วง นะครับถอนขน นะครับการถอนขนผมใส่วิธีต้มน้ำร้อนลวกเอาครับถอนแล้วก็มา ล่นไฟนิดนึงเอาขนส่วนที่เหลือออก นะครับ จากนั้นก็มาชำแหละ นะครับหัวส่วนหัวนี่สิบ่เอาครับ ส่วนหัวสิบ่เอา นะครับชำแหละแล้วผมก็ จะมาหั่นเป็นตอนเป็นตอนพี่น้อง นะครับหั่นเป็นตอนนะครับเครื่องในก็ บ่สับใส่บ่เอาใส่กันนะครับเครื่องในผมจะ เอาไว้ต่างหาก นะครับเครื่องในนี่สุดยอดพี่น้องเป็นตับเป็นไส้เป็นอันนี้ นะครับเอาไว้ใส่ต่างหาก นะครับก็เลือกชำแหละเอาทั้งกระดูกเอาทั้งเนื้อพี่น้อง นะครับเอาทั้งกระดูกเอาทั้งเนื้อ นะครับบ่ได้ถิ่ม นะครับ หลังจาก หั่นเป็นตอนใหญ่ๆแล้วเราก็มาสับ ครับพี่น้องสับให้ละเอียดเลยครับพี่น้อง พ่อใหญ่กีสับจนละเอียดนะครับ ว่าเป็น คือป่นพุละว่าต่อไป เนาะครับเรียบร้อย สับเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เอา ใส่จานไว้ซะก่อน นะครับใส่จานไว้ซะก่อน นะครับเรากลับไปเฮ็ดแนวอื่นเช่นพวก เครื่องเทศเครื่องปรุงเพิ่นหอมพวกหอมประเภทหอมนะครับเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับเอาไปกี้ก็ไปเก็บเอา ใบหอม นะครับ เอาใบหอมเอาต้นน้ำนะครับ แล้วก็ใบอีหลวงหรือว่าใบกะเพรานะครับที่เฮาเอื้อนกัน บาดเพิ่นกี้เอื้อนใบอีหลวงพี่น้อง นะครับนี่ครับเนื้อหนูที่สับไว้ละเอียดยิบ นะครับแบบ ละเอียดเลยนะครับจะนุ่มนะครับเมื่อเฮาไปหมก นะครับใบกะเพราใบต้นหอมใบหอมต้นหอมเอามาไว้ นะครับแล้วก็เตรียมตะไคร้ครับ ตะไคร้ในซอยหั่นซอยเรียบร้อยนะครับพร้อมทั้งพริกพร้อมสิโขกครับพี่น้องสิเอามาโขก ครับ ใน ตะไคร้ ใส่เกลือนิดนึงนะครับก่อนโขกใส่เกลือนิดนึงเพื่อ จะได้โขกแหลกละเอียดไวนะครับ ในตะไคร้ที่หั่นไว้ผมจะใส่ข้าวคั่วนำ นะครับข้าวคั่วกับโตหอมอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ ไปดับกลิ่นคาวกลิ่นสาบของหนู ครับพี่น้องครับ โขกจนละเอียดพุ่นละครับ นะครับ โขกจนละเอียด นะครับโขลกละเอียดแล้วก็เฮากับพักไว้ก่อน นะครับพักไว้ก่อนไป เฮ็ดอย่างอื่นอีกพี่น้อง นะครับไปเฮ็ด อย่างอื่นอีกนี่ก็ปลาร้านะครับปลาร้านี่ขาดบ่ได้นะครับจะเพิ่มความหอมแซ่บ นะครับ ใบกะเพรากำลังเด็ดนะครับก็เด็ดใบกะเพราไว้ก่อนเตรียมพร้อม นะครับหลังจากเด็ดกะเพราแล้วก็สิได้มาหั่น ต้นหอมกับใบหอม นะครับหั่นห่างๆนิดนึง ครับพี่น้องเรียบร้อยครับ ใส่ ชาม นะครับจากนี้เราก็เรียบร้อยแล้วเราก็เอาเนื้อหนูลงนะครับในส่วนของเครื่องในสิว่าท่านบ่ใส่น้ำกันนะครับ เอาเนื้อหนูลง นะครับตัก เครื่องเทศพวกตะไคร้พวกหอมที่เราตำไว้ละเอียดนี่ครับ เอาลงเลยนะครับตามด้วยน้ำปลาร้านะครับตามด้วยน้ำปลาร้า ต้องใส่เกลืออีกนิดนึง นะครับบ่ใส่หลายนะครับตามด้วยชูรส แป้งนัวนี่แหละครับใส่ตามเหมาะสม นะครับผู้ใดบ่กินก็บ่ใส่ครับใส่มือครับนวดครับ ใส่มือนวดจังได้เข้ากัน ระหว่างเครื่องเทศกับเนื้อหนู นะครับเพิ่นจะบ่มีกลิ่นสาบนะครับมีแต่ความ หอมนุ่ม นะครับ ตอนนี้นะครับก็สิเตรียมมกหาใบตองมามกใบตองกล้วย ครับพี่น้องเตรียมไม้ไว้คัด นะครับเตรียมไม้ไว้คัด ใบตองกล้วยเฮาใส่ด้านหน้านะครับใส่ด้านสีขาวเฮาบ่สิบ่ใส่ด้านหลังเนาะพี่น้องเนาะ นะครับนี่ใส่สีขาวนี่ครับนี่สีด้านหน้ามัน นะครับเฮาก็ว่างตักหนูใส่นี่เลยพี่น้องส่วนด้านหลังเขียวๆนี่ บ่ใส่นะครับ บ่ใส่ นะครับ จากนี้เราก็จะเตรียมใบกล้วยแล้วเราก็จะตัก หนูออกหมก ตักหนูใส่ใบกล้วย นะครับทำเป็นห่อหมกคือข้าวต้มขนมนี่แหละพี่น้อง นะครับ ใส่เครื่องในเข้าไปครับแดงๆนะเครื่องในแหละครับ เหลือใส่ต่างหากเลย นะครับใส่แล้วก็ต้องมากไปนิดนึง เครื่องในหมกใดมีเครื่องใน <laughs> เดี๋ยวผู้อื่นสิเอาของผมไปกินก่อนผมต้องมากไว้ ใส่ไม้ขัด2อันพี่น้อง เป็น เขินมักเป็นตำหนิไว้นะครับ ผู้อื่นจะได้บ่ต้อง สั่งเขาไว้ละไม้2อันของเฮาเด้อ <laughs> นะครับ แบบสบายสบายพี่น้อง นะครับ มกสุดท้ายพอดีครับพี่น้องครับมกสุดท้าย นะครับ พร้อมสิเอาไปใส่หม้อ นี่ก็ใส่ซึ้งไว้นะครับ สำหรับซึ้ง สำหรับหม้อซึ้งผมก็เอาไปตั้งไฟไว้แล้ว เดือดบอกๆ แล้วนะครับ นี่เรียบร้อยได้หกหมกครับพี่น้องครับ เอาไปตั้งนะครับ นี่ผมตั้งไฟไว้แล้ว น้ำเดือดบับๆ นะครับ ปิดฝาไว้ เปิดฝาเอาซึ้งลงบัดที่นี่นะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ จนกว่าหนูสิสุกนะครับพี่น้องนะครับ เปิดเบิ่งครับ นี่เอาสุกแล้วครับ ใบตองเหลืองเป็นไอทวนทวนพี่น้องครับ เนื้อเพิ่นนะครับ มาเบิ่งเนื้อ เปิดออกมา โอ้